ระยะขาครับคือตัวนี้ ครับ กับตัวนู้นนะครับ ตัวสีดำๆครับผม ถ้าเครื่องไหนครับ ที่เขาไม่ได้ผ่าตรงนี้เอาไว้อะครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวหนีบไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถไปเจาะที่รางครับ ไปเจาะที่รางได้เลยครับผม มันจะมีรูทะลุลงไปด้านล่างครับ ตัวนี้นะครับชุดนี้ ครับ เขาจะแปะอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ เขาจะแปะอยู่ ครับ ขอให้เจาะรู ระยะของเขาให้ได้ เขาจะใส่ได้ครับ ระยะที่เขาหลบครับ ตัวนี้คือเขาหลบ เห็นไหมครับ เขาจะทำโค้งเอาไว้ครับ หลบ ครับ ระยะที่เขาปักครับ จะอยู่ประมาณ สิบ เซนครับ ระยะที่ปักอยู่ประมาณนี้ ครับผม สวัสดีครับ ช่างโตจะมารีวิวตัวใส่สะดึงหนีบนะครับ อันนี้จะเป็นสะดึงหนีบครับ มันจะมาทั้งทั้งเซตเลยครับ ระยะรูครับ มันจะใส่ มันจะใส่ที่ที่ที่คือเครื่องตรงนี้ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวขันซ้ายขวาครับ ตัวนี้เวลาเราขันปุ๊บเนี่ยสามารถสไลด์ได้นะครับ นะครับ เราจะสไลด์ ครับ ครับ อยากได้ระยะไหนเราก็ล็อกเขาตัวนี้ล็อกครับ น็อตให้มาครบครับ วิธีกดครับ เราก็กด กดตรงนี้ครับนะครับ ครับ กด เขาก็จะหนีบ ตัวนี้เขาจะหนีบงานเอาไว้นะครับ ตัวนี้เขาจะหนีบงาน ครับ ตัวกด ครับ ชุดจะมีสองข้าง ครับ นี่ครับ ใส่ง่ายครับ ใส่ง่าย แต่ตัวนี้ผมผมยังไม่ได้ล็อกนะครับ ระยะตรงนี้เราก็สไลด์ได้ครับนะครับ สไลด์ ให้ให้ระยะตรงนี้ กว้างแคบได้ ครับ อันนี้คือด้านหน้าครับ เราหนีบเราก็จะหนีบ หนีบพวกกระเป๋าครับ รองเท้าครับ หนีบได้ ครับ